โม่มันไม่มีให้ขาบอ่ะ หรือเวลไม่ถึง
มันต้องไปคราฟในโต๊ะดิ
เวลไม่ถึงโม่เอ้ยเวล49
ไม่ถึงหรอ
ต้องขาบในโต๊ะอ่ะโม่
ใช่ต้องคราฟในโต๊ะคราฟในตัวไม่ได้ งั้นผมวิ่งไปเก็บของแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยไอ้ควยมึงจะไล่ไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ ควยมึงหิวควยอะไรวะไอ้สัตว์แม่ง
เองก็วิ่งหนีออกมาดิเองพี่เห็นเองวิ่งวนอยู่แล้วมันก็ไล่เองดิ
นี่
แม่แล้วเราไปจับตรงไหนวะ ตรงข้ามนี้ปะ
อยู่กับจิ้งเหลนนะจิ้งเหลนวิ่งวนอยู่ที่เดิมเลย
ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เข้าป่า
โหต้องเผาเหล็กอีกอะ
อ่านะ
เดี๋ยวมา
พี่ว่าเราต้องรีบทำละมัวแต่เล่นกันไอ้เหี้ยแม่งมันไปไหนเลย มา พี่ทำเตาเผาละ
โอเคพี่สวย
ว่าเจอบ้านคนตรงไหนอะ
ก็วิ่งออกมาทางขวาพี่ทางมังกรอะ ให้ผมเก็บไปให้ไหมอะ
เก็บมาให้ก็ได้แต่ตรงนี้เจอมังกรสองตัวเลย
ศพพี่ DanGER ทางไหนวะ
ทำไมมันไม่ตรงวะ
พี่ DanGER
ว่า
พี่แมนผมได้เนื้อน่องแล้วพี่ ผมฆ่าจระเข้ได้ตะกี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวมานะแป๊บ
ใช่เหรอ
ใช่เพิ่งฆ่ามาตะกี้เลย นี่ผมได้เนื้อน่องแล้ว ศพพี่ DanGER อยู่ไหนวะศพนี้พี่แมน เอาเนื้อ อยู่นี่ไงเจอละ มังกรเลเวล59ครับพี่แมน
เดี๋ยวพี่ไปเทมเอง
นี่ครับ
จิ้งเหลนอยู่ไหนอะ
ผมเก็บของมาให้ละ
เก็บของไอ้เจอศพแล้วใช่ไหม
เจอละ
โอเค
กลับเตียงเลยก็ได้นะโม่
เนี่ยผมอยู่บ้านแล้ว
มังกรมี2ตัวเหรอวะ เนี่ย
โม่ดูให้หน่อยมังกรกินเนื้ออะไรอ่ะ
ตัวเอาเนื้อพามไปให้พี่ลองปะล่ะ
เนื้อพาม
ได้ได้ได้
ผมมีเนื้อพามอยู่15อันอะ
พี่กำลังไป ชื่อตัวมังกรอ่ะ ยังอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวผมวิ่งไปตรงมังกรก็ได้พี่นิดเดียวนิดเดียว
ตัวสีแดงนะ
ใช่ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย บินอยู่เนี่ย
มันบินอยู่เออ